มูฮัมหมัดอุสมานมูซาแกทำได้ครับนี่คือความสุดยอดนะครับนี่คือมาตรฐานของดีกรีแข้งระดับโลก เวลาที่ทีมเจอความยากลำบากครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาก็ช่วยให้ไทยตีเสมอเป็น2-2คิดในใจกูรอดแล้ว <laughs> คือโคตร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 มันครับสำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยของเราครับในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม B นัดสุดท้ายเป็นการวัดกันเลยกับฟุตซอลเกาหลีใต้ภาษีเราดีกว่าครับเราเป็นจ่าฝูง ranking เหนือกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นเกมที่โห ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นบอกได้เลยครับว่าสนามแตกครับกองเชียร์ไทยนะครับบุกไปให้กำลังใจถึงขอบสนามเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ไทยเราจัดทัพใหญ่นะครับนำทีมโดยมูฮัมหมัดอุสมานมูซายังมีผู้รักษาประตูเป็นพานุรัตน์โอลานนะครับมีชวลาศรีอาวุธสราวุธพลาพฤกษ์นะครับแล้วก็กิตอรัญสัญญาลักษณ์เกมนี้ บอกได้คำเดียวคุณผู้ชมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นโอ้โหผู้รักษาประตูเกาหลีใต้กินอะไรมาไม่รู้ครับเซฟกระจัดกระจายเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยเราเนี่ยพยายามนะ พยายามหลายรอบมากนะครับพยายามเจาะประตูในครึ่งแรกแบบโอ้โหยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกนะมูฮัมหมัดอุมานูซาเนี่ยมีโอกาสแบบจอก็ไปเซฟโอ้โหคือเหนียวเกินอ่ะคือผมคิดในใจว่าโอ้โห ทำไมครึ่งแรกมันดูอึดอัดจังวะคือเกาหลีมาเล่นตั้งรับอ่ะคือเขารู้ตัวคือเขาไม่ได้เปิดเกมรุกใส่เราเขาปล่อยให้เราเนี่ย เล่นสูงเข้าใส่นะครับแล้วก็พยายามทำไม่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เจาะแล้วนะครับสุดท้ายเจาะไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็มาโดนประตูออกนำเกาหลีได้ยิงครั้งแรกในเกมนี้เป็นประตูทันทีนะครับคุณผู้ชมผมเหลือเชื่อขยี้ตาเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วกลายเป็นชินจงฮุนนะครับยิงออกนำไปก่อน ผมคิดในใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบอกได้เลยว่าโห วันนี้ไม่ใช่วันของไทยหรือเปล่าวะแต่นี่คือฟุตซอลไงฟุตซอลคือกีฬาที่คนไทยทั้งประเทศภาคภูมิใจไงแล้วก็อย่างที่บอกว่าเกมฟุตซอลเนี่ยมันมีเล่ห์เหลี่ยมมันมีกลเม็ดมันมียุทธวิธีมันมีแบบเวลาคือนำแค่ลูกเดียวอะนะมันไม่เป็นปัญหาหรอกแล้วเราโดนนำเร็วตั้งแต่นาที7ด้วยผมก็คิดในใจว่ายังไงอะไทยกลับมาได้แน่นอนนะครับแล้วไทยเก๋าเกมกว่านะครับเคาะและคึงไปเรื่อยแต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนคือในครึ่งแรกเกมมันค่อนข้างอึดอัดมากเลยนะครับคือเราเนี่ยพยายามแล้วพยายามอีกบุกซ้ายทีขวาทีเจาะตรงกลางทีแต่ก็ต้องชื่นชมนะ ทีมเกาหลีนะครับระเบียบวินัยเกมรับดีมากนะครับแล้วก็เรื่องความฟิตไม่ต้องพูดถึงเกาหลีอ่ะพอเขารู้ว่าเจอไทยเขาไม่ได้กลัวอยู่แล้วผมเข้าใจ แล้วก็ประกอบกับวันนี้เขาเล่นแล้วมันได้ใจไงเราบุกแล้วทำเขาไม่ได้นะครับซึ่งผมว่าตัวของมิเกลนะครับกุนซือของฟุตซอลไทยเองก็คุ้นคิดแล้วทำยังไงดีที่จะเปลี่ยนให้เป็นทีเด็ดในการทำประตูใส่เกาหลีหน่อยไม่อยากเล่น power play แต่ช่วงครึ่งแรกเราก็เลยเห็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดมากๆนะครับฟุตซอลไทยของเราพยายามต่อพยายามเซตเข้าใส่พยายามเจาะให้ได้ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ผมพูดได้เลยว่ามันถูกต้องแล้วนะครับไม่ต้องเร่ง power play หรอกโอ้โหเพิ่งครึ่งแรกนะครับหลายคนบอกเล่น power play เลยยิงเกาหลีเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายว่าในครึ่งแรกอ่ะผมมองว่ามันเป็นเกมที่ระทึกนะเราอยากได้ประตูเราเซตเราบิวอัพใส่เขานะครับ kick in ฟรีคิกมาหมดอ่ะแต่เจาะไม่ได้ แนวรับเกาหลีเหนียวมากนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเหนียวจริงซึ่งจบครึ่งแรกครับไทยตาม1ลูกนะผมคิดในใจระดับโลกนะครับฟุตซอลระดับโลกเนี่ย1ลูกดีมันจะตีเสมอหรือจะแซงมันเกิดขึ้นได้ในทุกวินาทีอยู่แล้วเรื่องนี้ผมอุ่นใจผมสบายใจได้เยอะนะครับซึ่งสิ่งที่ผมสนใจมากกว่าคือกลยุทธ์และวิธีการเล่นในช่วงครึ่งหลังซึ่งก็ต้องบอกว่าในครึ่งหลังไทยเราเริ่มขยับนะครับแล้วก็อาศัยความผิดพลาดลดความผิดพลาดให้น้อยลงไปนะครับแล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยพยายามครองเกมนะครับกดเกาหลีนะครับให้อยู่หมัดกดให้อยู่ ในแดนของตัวเองเอาไว้นะครับซึ่งเกาหลีเองรู้ตัว1ลูกเนี่ยเขาก็ชนะเราไงเขาก็เลยเล่นแบบ รับแบบเจียมตัวแบบโคตรๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอการรับแล้วก็เจียมตัวแบบโคตรๆนี่แหละนะครับเป็นเหมือน สิ่งที่ทำให้เกาหลีดู drop ลงไปนะครับพอเขาโดนเราเปิดเกมรุกโดนเรานวดบ่อยๆสุดท้ายเราก็มาได้ประตูตีเสมอจนได้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงครึ่งหลังก็เป็นลูก set play ผมว่าทีเด็ดในยุคมิเกล ลูกเตะมุมลูก kick in เนี่ยนะครับทำดีๆทำได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็มายิงได้สำเร็จตีเสมอเป็น1-1ครับคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงนะว่าช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่ เราอยากจะได้เนี่ยนะครับมันไม่ได้แต่ช่วงเวลาที่แบบสำคัญสำคัญเราได้นะครับจากธีรพัฒน์เหมือนศรีนะครับยิงเข้าประตูไป 1-1 ผมคิดว่ากลับมาได้แน่ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะครับแต่อย่างที่บอกนี่มันคือฟุตซอลระดับเอเชีย เราเล่นดีขนาดไหนเราครองเกมได้เยอะขนาดไหนแล้วก็เรา เหนือกว่าขนาดไหนสุดท้ายเนี่ยเมื่อคู่ต่อสู้เขาตอบโต้มาเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็เปิดเหตุเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นจริงๆครับในช่วงครึ่งหลังเกาหลี แซงนำอีกครั้งเป็น2-1ครับคุณผู้ชมผมช็อกเลยนะครับเพราะว่าทั้งครึ่งหลังเนี่ยไม่มีอะไรเลยเกาหลีลงไปกองนะครับแล้วเราก็บุกแต่อยู่ดีๆพอเขาได้โอกาสเขาทำได้สำเร็จนะครับพลิกขึ้นนำเราอีกครั้งเป็น2-1คราวนี้ผมคิดในใจแล้วว่าจะทำยังไงก็ต้องรีบทำนะเพราะว่าโอ้โหเวลามันก็บีบน้อยเหลืออีก10นาทีแต่ผมพูดได้เลยนะว่าแม่วันนี้เกมรับของเรามันเสียง่ายไปนิดนึงนะครับเสียแบบโอ้โหคือมันไม่ควรเสียมันก็เสียไงพอมันเสียเราก็เลยเสียเปรียบนะครับ10นาทีไทยตั้งหน้าตั้งตาบุกนะครับเพื่อที่จะยิงประตูคืนให้ได้ แล้วก็ต้องบอกครับคุณผู้ชมว่ามันเป็นเกมที่ระทึกจริงนะครับเพราะว่าเราโดนนำ 2-1 ใจก็ตุ้มๆต่อมๆคิดในใจเทพเม็ดอยู่ไหนวะมูฮัมหมัดอุสมานมูซาอยู่ไหนวะคือแบบ มาหน่อยนะครับกองเชียร์เยอะด้วยกดดันด้วยเกาหลีก็เล่นไม่ค่อยจะดีด้วยแต่เราโดนนำด้วยนะครับสุดท้ายมาจริงๆครับเทพเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาแกทำได้ครับนี่คือความสุดยอดนะครับนี่คือมาตรฐานของดีกรีแข้งระดับโลก เวลาที่ทีมเจอความยากลำบากครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาก็ช่วยให้ไทยตีเสมอเป็น2-2คิดในใจกูรอดแล้ว <laughs> คือ ต้องบอกแบบนี้ว่าเราเหนือกว่าทุกอย่างไงพอเราเหนือกว่าทุกอย่างในเกมมันควรจะต้องแบบมาดีอะนะครับแล้วเราก็ทำได้สำเร็จนะครับเป็นอะไรที่น่าชื่นชมนะขอคารวะเลยคารวะจากหัวใจเลยว่า เอาจนได้เอาจริงๆนะเกมนี้ผมคิดในใจนะเราต้องชนะเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เกมมันดูดีกว่าทุกอย่างอะคือเกาหลีโอกาสไม่เยอะนะครับแล้วมันอยู่ที่เราจริงๆอะว่าจะทำได้ไม่ได้ครับ แล้วสุดท้ายครับเกมนี้ครับแข่งจบไปครับไม่มีผู้ชนะนะครับไทยเสมอกับเกาหลีแบบสุดมัน2-2ครับแต่ว่าไทยเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับเพราะว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้แล้วก็ต้องบอกว่า เสียดายมากๆนะครับเราควรจะชนะด้วยประการทั้งปวงเลยคือเล่นแบบวันนี้เท่านี้เราคมหน่อยนะมันน่าจะจบได้นะครับเราน่าจะแซงได้แบบสุดเดือดสุดมันครับ และนี่คือสิ่งที่ผมเห็นในเกมนี้นะสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยอย่างแรกคือวันนี้เราเล่นไม่ดีนะครับโดยเฉพาะในจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่สามารถที่จะทำประตูเกาหลีได้ดั่งใจอันนี้ต้องยอมรับเกาหลีทำให้เราอึดอัดจริงโดยเฉพาะประตูเกาหลีไม่รู้มึงเหนียวอะไรมาไปแดกหมาที่ไหนมาก็ไม่รู้โคตรเหนียวโคตรหนึบยิงไงก็ยิงไม่เข้าในครึ่งแรกนะครับข้อที่2ผมว่าการแก้เกมของมิเกลในครึ่งหลังเกือบดีนะครับแต่ก็ดีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าการแก้เกมของมิเกลดีมากๆนะครับอีกส่วนหนึ่งอันนี้ขออวยเลยนักเตะไทยนะครับนักฟุตซอลไทยของเราใจมันสู้จริงๆนะครับเราดูมากี่รอบเราดูก็ไม่เบื่อเพราะว่าไทยเรา สู้ฟัดนะครับมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ทำให้แฟนฟุตซอลไทยผิดหวังอะนะครับพยายามบุกนะครับอันนี้ต้องยอมรับทุกคนช่วยกันได้ดีนะครับอีกคนหนึ่งขอแบบจัดหนักหน่อยมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับวันนี้ผมพูดได้เลยว่าขาดไม่ได้นะครับนี่คือหัวใจของการทำประตูของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันไปแล้วครับคือถ้าเกมนี้ไม่มีมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่พอวันนี้นะครับไทยมีมูฮัมหมัดอุสมานมูซาต่อให้เป็นรองเกาหลีเราก็กลับมาได้นะครับมาเถอะสู้โคตรสู้กับดูบินนะครับเราก็ต้องบอกว่าในช่วง3นาทีสุดท้ายเนี่ยฟุตซอลไทยใจอย่างสู้นะครับเปิด power play ใส่เกาหลีจริงๆเสมอแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มอ่ะแต่นี่คือสิ่งที่มิเกลครับได้ใจคนคือไม่อยากให้ฟุตซอลนะครับค้างคาทำให้ดีที่สุดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วมาบุกให้จัดให้หนักจัดให้เต็มพี่มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เหมือนกับการได้ทดลองเกมด้วยนะครับเหมือนกับการได้ลองระบบอะไรต่างๆด้วยอันนี้บอกได้เลยว่าโคตรดีโคตรมันใครดูเกมนัดนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ